ครับสวัสดีครับนี่เจชมาครับมีตรวจเช็คซ่อมปลั๊กไฟบ้านนะครับพอดีเฮียเขาเดินไว้นานแล้วแต่ไม่ได้ใช้นะครับ พอดีจะมาใช้เสียบตู้เย็นปรากฏว่าเสียบแล้วไม่ติดนะครับ ตัวนี้นะครับ กี้ช่างแมวก็มี แกะเช็คดูนะครับเดี๋ยวให้ดูอาการก่อนแล้วกัน ตัวนี้วัดด้วยเช็ดแลมแชมเปี้ยนนะครับ มันจะมีแสงไฟเหลืองๆอยู่นะเดี๋ยว ให้เห็นอยู่นะนิดๆนะครับ พอเห็นนะครับเนี่ย มีแสงไฟนะแต่น้อยนะครับ โอเคเดี๋ยววัดโวลต์ดูนะครับ บางที นี่เขาตั้ง AC นะครับ700 โวลต์นะครับ มิเตอร์ดิจิตอลนี่นะครับ เดี๋ยววัดโวลต์ดูนะครับ อุ้ย ไขควงหล่นอีก โอเควัดโวลต์ดูนะครับ นี่นะครับตั้ง AC นะครับมาแค่53โวลต์ AC นะครับ ไหนว่าปลั๊กมีปัญหานะเดี๋ยวแกะดู ตัวนี้จะ เป็น handy box ฝังนะครับปลั๊กก็เป็น Panasonic นะครับ เดี๋ยวขอแกะเต้าดูก่อนนะครับ ไม่สะดวกมือเดียว โอเคนะครับ ตัวนี้ก็เสียบถูกต้องนะครับ N ตัวนี้ใช้สีขาวนะฮะลายใช้เป็นสีน้ำเงินนะครับ โอเคพอ ในบล็อก handy box ก็โอเคนะครับ ตัวนี้ทางเข้าห้องน้ำโอเคนี่ต้อง ไล่สายขึ้นข้างบนนะครับ โอเคเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนไล่ตามบล็อกดูอีกทีนะท่อเนี่ย ฝังเป็นท่อ PVC เหลืองนะครับ สายก็ดูแล้วก็ 1.5 หรือ 2.5 นะครับ THW โอเคเปิดช่อง service นะครับ จากหน้างานจริงนะครับ
จะปีนขึ้นไปไหวไหม
อ๋อไม่ต้องปีนครับตรงนี้ได้ครับ มีบล็อกตรงนี้อยู่
บล็อกอยู่ตรงนี้เลยโอ้โหดีมากอะ
โอเค
แต่ปิดฝาให้ดีนะเพราะคนปีนบ่อย
ครับ จะมี ตัวบล็อก square box ลึกอยู่นะครับตัวนี้4x4 นั่นเอง ตัวนี้น่าจะเป็นบล็อกของสวิตช์ไฟนะครับ ตัวปลั๊กของเราน่าจะเป็นตัวนี้นะครับ ต้องแกะฝาดู
แล้วไอ้บล็อกตัวนี้มีฝาไหม
มีฝาครับมีฝา
กลัว
เขาก็ใส่ connector ไปให้อยู่นะครับกันหลุดด้วยนะ ท่อ PVC แต่ใส่ connector EMT นะครับ โอเคเดี๋ยวหมุนออกด้านหนึ่งแล้วกัน หรือบิดออกก็ได้นะครับ ดูสายก่อนเขาต่อตรงจุดไหน
อะไรเชี่ยไหน
โอเคอ๋อได้อยู่ครับอ๋อย้อนกลับมาทางนี้ครับ แสดงว่ามาจำบล็อกนี้นะครับ เห็นนี่บล็อกตัวนี้ตัวนี้ ก็โอเคนะมีใส่วุบชิ่งอยู่นะครับช่างก็ใส่วุบชิ่ง
ต้องเปิดไฟอะไรไหม
ช่างก็เดินมาตรฐานอยู่นะ ใส่กันบาดสายให้อยู่ครับ
อืม
เวลาร้อยสายเนี่ยนะครับใส่วุบชิ่งให้ไม่ให้บาดสายนะครับโอเคนะครับ
ทำดีอยู่
ทำดีครับทำดี มีกันบัตรส่งบัตรสายอยู่ ก็ถือว่าลงทุนอยู่ <laughs> ช่างก็ทำให้อย่างดีอยู่ครับ ปกติจะไม่ใส่บางทีถ้าไม่นั่น
อ๋อ มันคมแล้วบาดสาย
ใช่วันนี้ช่างเขา safety อยู่ เวลาร้อยสายไฟไง
อืม
บางช่างไม่ใส่กัน ช่างเขาใส่วุบชิ่งอยู่ ก็แล้วแต่งบประมาณที่คุยกันนะ โอเค น่าจะเดินมาบล็อกนี้นะ โอ้วิ่งไปไหนวะเนี่ย นิวตันจำตรงนี้อยู่นะครับ สีน้ำเงินวิ่งไปนู่นนะครับบล็อกนู้นนะครับ โอเคน่าจะจำบล็อกนู้นนะครับดูแล้ว อิฐก็เป็นอิฐมอนเบา
ใช่อีกวันเรา
อิฐมอนเบาก็เล็กเหรอครับใช่ไหม
ใช่ใช่ไม่รู้ก้อนขนาดไหนผมไม่รู้
ตัวนี้หรือว่าเขาผ่ามาตัวนี้เท่ากับ เหมือนอิฐมอนผ่านะตัวนี้ โอ้ฝุ่น โอเค นิวตันต่อตรงนี้นะสีขาวนี่โอเค แต่ปัญหาคือสายลายนะครับสายลายเราจ่ายน้อยเดี๋ยวต้องไปดูบล็อกโน้ตนะครับ เดี๋ยวใช่ไหมต้องปีนขึ้นไปกัน เดี๋ยวปิดฝานี่ไปก่อนนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ช่างก็มาดูที่บล็อกนี้แล้วครับ
มองเห็นไม่มีไฟฉายไหม
อ๋อเห็นอยู่ครับมีไฟโทรศัพท์อยู่
ไฟโทรศัพท์มีไฟฉาย
นิวตัน สีน้ำเงิน อ๋อ ตรงไปอีกนะครับไม่มีจ้ำจุดนี้ วิ่งตามบล็อกไปนู่น เดี๋ยวตามไปดูกันนะครับอยู่ บล็อกไหนกันแน่ ฟ้าโดนเปิดไปหมดเลย สีน้ำเงิน อ๋อ 2.5 วิ่งไปอีกนะครับ โอ้ยันบล็อกนู้นเลย มีรอยต่อไหมเนี่ยนะ ช่างลืมต่อหรือเปล่า ตอนนี้วิ่งมานี่ ข้ามมาบล็อกนี้ หรือเปล่า ตัวนี้น่าเป็นไฟ emergency นะ
ช่างจะเอาอะไรไหมบอกได้นะ
ไฟฉุกเฉินวิ่งไปนู่น โอ้มันลงไปข้างล่างเลยนี่ครับ ลงไปบล็อกใหญ่เลยนะ ไม่มีต่อจุดนี้เลย วิ่งมานี่ เข้าพูนบล็อกนะครับเนี่ย พูนบล็อกลงไปล่างนะ น่าใช่ไหมว่าน่าจะเป็นไฟ emergency ตัวนี้
โอ้ยช่างเลยไปทางไหน
อ๋อผมไล่หมดแล้วครับ ไม่มี ปลั๊กไม่มีเลยชุดนี้นะ
ต้องเดินไล่สายถึงโน่นเลยเหรอ
ใช่ครับเขาไม่ได้ต่อเลย ชุดนี้ ลงนั่นนะลงไปตู้ไฟข้างล่างนั่นแหละครับ แต่ช่างคงจะไม่ไล่ขนาดนั้น เดี๋ยวดูแถวนี้ก่อน มีจุดไหนที่พอจะต่อได้บ้าง
ต่อจากบล็อกจากในบล็อกได้ไหม
ครับก็จะต่อในบล็อกครับ
ใช่ไหม
แล้วคงจะเอาง่ายๆนะเดี๋ยว ก็น่าจะต่อต้องต่อบล็อกนี้แหละ ดูว่าตัวไหนเป็นเมนปลั๊ก ปลั๊กนี่เป็นสีเหลืองนี่นะครับ ของจะตัดนี่ต่อกับ
แกะไอ้เนี่ยแกะผ้าเทปแล้ว
อ๋อไม่ได้แกะ
ต่อได้ไหม
สีแดง อ๋อตัดนี่ สีน้ำเงินต่อกับสีแดงนี่ก็ได้นะ ตัวนี้น่าจะเป็นเมนแสงสว่าง ตัวนี้น่าจะเป็นปลั๊กนะครับเหลืองขาวเนี่ย แสงสว่างนี่สีแดง ปลั๊กเหลือง ตัวนี้สายสี่สายตัวนี้น่าจะเป็นแอร์ ชุดนี้โอเค เดี๋ยววันนี้ปิดตัว safety cut ก่อนครับตัดไฟก่อนเดี๋ยวช่างจะตัดสายไฟ
ตัดไฟหมดเลยนะ
ครับตัดหมดเลยครับไม่รู้ว่ามันเบรกเกอร์ไหน
แล้วผมปิดแอร์ก่อนนะ
ครับปิดแอร์ก่อนครับ
ปิดแอร์ก่อนนะเดี๋ยวรอแป๊บนึง
ครับ เดี๋ยวคงจะตัดต่อตรงนี้นะครับ ดูว่าตรงนี้น่าจะเป็นปลั๊กนะครับเนี่ยเหลือง เหลืองนี้น่าจะเป็นลาย เป็นปลั๊กห้องนี้ ห้องข้างห้องน้ำนี้ก็เอาห้องนี้ เป็นหลักแล้วกันเพราะว่าสายมันวิ่งไปนี้ ตรงนี้จำง่ายนะครับตรงนู้นจำยาก จุดนี้แหละเพราะว่า มันมีสาย 2.5 สีเหลืองอยู่
เปล่า นี่ไง เผื่อเช็คไฟว่ามันมีหรือเปล่า
อ๋อเดี๋ยวช่างใช้เช็ดแรมวัดครับตัวนั้นไม่ได้วัดแล้ว โอเคตัวนี้ก็
อ๋อมีแล้วใช่ไหม ลองเช็คดูมีไฟไหม
ตัวนี้ต้องตัดสาย ตัดเบเกอร์แล้วนะครับ
ตัดแล้ว
โอเค
ต้องตัดสายเลยเหรอ
อ๋อต้องตัดสายจ้ำเมนปลั๊กครับ เพราะเมนนั้นมันลงไปโน่น ลงไปในตู้ไฟนู่นนะครับมันน่าจะเป็นไฟ emergency นะตอนนี้ เอาไว้เสียบปลั๊กไฟฉุกเฉินไง
แล้วเขาต่อไปไหนเราไม่รู้ใช่ไหม
ไม่รู้ครับลงไปในตู้เมนไฟครับ
ปกติไฟฉุกเฉินเนี่ยเขาไปเข้ามาในตู้แล้วเขาทำยังไงต่อช่าง
ก็ต่อเบเกอร์นี่แหละครับ
อ๋อแต่เขาต่อตรงใช่ไหมไม่ได้มาพ่วงกับตัวอื่น
ใช่ใช่จะมาก็แล้วแต่จะมีตู้ จ่าย12 โวลต์มาหรือแล้วแต่ ก็แล้วแต่
อ๋อเขาองค์เข้าไปตู้โน้นเสร็จแล้วเขา อาจจะไม่ได้ไปจำตรงนั้นข้างในโน้นหลวมหรือเปล่าช่าง
ไม่แน่ใจครับแต่ว่าตัวนี้ตัดไปครับ ไม่แน่ใจว่ามีปัญหาตรงไหนรอยต่อเพราะตรงนั้นมันมีรอยต่ออีกครับแต่มันไปเดินไปไม่ได้
แล้วผมจะถามช่างนิดนึงสมมติว่าช่างจะไม่เอาสายเก่าแล้วเนี่ย
ครับ
ก็ต้องพันเทปไว้ใช่ไหม ปลายมัน
อ๋อปลายฝั่งนี้ต้องพันไว้ปลายหนึ่งครับ
นะ
มันอยู่พันอยู่ในบล็อกนี่ครับไม่เกี่ยวตัวนั้นใช้อยู่ครับ โอเคเดี๋ยวให้มาต่อตรงนี้ฮะสีเหลืองกับสีน้ำเงินนี่นะ ดูแล้วนะตัวนี้น่าจะเป็นปลั๊กนะครับ
โอเคนะ ทำให้ดีเลยนะช่างนะ
ครับต่อแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับก็จำตรงนี้นะครับ ตรงนี้พันเทปนะครับตรงนี้ก็พันเทป แล้วค่อยไปวัดไฟดูทีนะครับ โอเคครับนี่ก็พันเทปไว้นะปลายนี้ 3M นี่นะครับ ตรงนี้ก็จุดนี้ นี่ฝาบล็อกไม่มีเลยนะ
อันนี้มีฝาบล็อกไหม
ไม่เห็นนะไม่มี
มันไม่มีฝาบล็อกเหรอ ไอ้ยะ ใครมาถอดออกวะเนี่ย
นี่มันเหมือนมีรอยมาไล่สายหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้ใครมาไล่ตอนไหนไม่ถอดฝาบล็อกออก
เหมือนดึงสายไอ้ดาวเทียมอะครับ
อ๋อ มีทิ้งฝาไว้ข้างล่างไหม
ไม่มีครับไม่มี
คือมันปิดไม่ได้มันเต็ม
ใช่เขาไม่ได้ปิดมั้งครับ
อ๋อไม่ดีเลย
โอเคเดี๋ยวไปเปิด เช็คไฟดูอีกทีนะเดี๋ยวช่างลงก่อนครับ
จะลงไหม
โอเคมันก็ลงมาข้างล่างครับเตรียมวัดโวลต์ต่อ เปิดไฟนะครับ เมื่อกี้ไม่รู้ตัวไหนนะปิดทั้งหลังเลย
ผมเปิดเลยเปล่าครับผม
เปิดได้เลยครับ ตั้ง AC นะครับเตรียมวัดโวลต์ เช็คแรมก่อนนะ
เปิดให้แล้วครับผม
โอเคนะฮะ ตอนนี้ไฟมันจะสว่างมากนะครับวัดด้วยเช็คแรมนะครับให้ดู ต้อง
มีแล้วใช่ไหม
ขึ้นค้างไม่ขึ้นค้าง ไฟสว่างมากแล้วครับ
โอเค
ตอนนี้วัดโวลต์นะครับ โอเค มาแล้วนะครับ225โวลต์นะครับ แน่ใจเดิมมีปัญหารอยต่อหรือเปล่านะครับ พอดีมันหลงผ่าจากชั้น 2ลงไปตู้นะครับ อาจจะมีระหว่างกลางหรือเปล่า โอเคครับตอนนี้ก็ประกอบไปแล้วนะเรียบร้อยนะครับ ก็มีไฟเรียบร้อยนะครับ โอเคบางอย่างก็ต้องดัดแปลงนะครับยังไงช่วยกดตาม subscribe กดไลค์แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจช่างแมวในการทำ คลิปวิดีโอใหม่ๆไปครับในการซ่อมไฟฟ้าปลั๊กไฟฟ้าบ้านนะครับ การเสียบไม่ติดแล้วก็ไฟเหลือแค่50โวลต์นะครับน่าจะมีปัญหารอยต่อ แต่ช่างแมวไม่ได้ช่างที่เดินสายไฟในบ้านนะครับ ก็แก้ตามสถานการณ์หน้างานนะครับยังไงก็ช่วยกดตามกด subscribe กดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจช่างแมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ สู้ๆครับ เราคงจะไล่ไม่ไหวนะครับ ลงตัวพูนบล็อกแล้วก็ลงในท่ออีก แต่ถ้าให้สังเกตให้ดูก็น่าจะมีปัญหารอยต่อหรือว่า สายไฟละลายด้านในนะครับเป็นไปได้หมดนะครับ เพราะการเดิมเฮียเขามีปัญหา safety cut ตัดอยู่ด้วยนะครับ ไม่แน่ใจว่ามีปัญหาจุดไหน